สมุดบันทึกหมอผี ตอนที่ ยี่สิบสอง เงาที่เริ่มหายไปจากตัวจริง ต้นยืนตัวแข็งอยู่กลางห้องนอน สายตาจับจ้องไปที่เงาของตัวเองบนผนังที่กำลังยิ้ม ยิ้มกว้างจนแก้มฉีก ทั้งที่ใบหน้าของเขาจริง ๆ นิ่งสนิท หัวใจเขาเต้นแรงจนเจ็บหน้าอก นี่มันไม่ใช่แค่เงา มันคืออีกตัวตนที่กำลังแยกตัวออกจากเขา เงาบนผนังเริ่มสั่นไหวเหมือนภาพในจอทีวีเสีย ก่อนที่ปลายเท้าดำๆจะค่อยๆก้าวออกมาจากผนัง เหมือนหลุดออกมาจากกระดาษบางแผ่น เสียงแหบต่ำดังขึ้นจากรูปเงานั้น ไม่อยากรอแล้ว ต้นถอยหลังจนสะดุดขอบเตียง มือกำแน่นโดยไม่รู้ว่าตัวสั่นแค่ไหน สมุดบันทึกหมอผีบนโต๊ะ เปิดเองดังฟึบ หน้ากระดาษพลิกเร็วเหมือนโดนพายุ ก่อนจะหยุดที่หน้าเก่าที่เต็มไปด้วยรอยเปื้อนสีดำ ตัวหนังสือเดิมที่ลบเลือน ค่อยๆ ผุดขึ้นมาใหม่เหมือนเลือดซึมขึ้นจากพื้นดิน เมื่อเงาเริ่มมีชีวิตของมันเอง เจ้าของร่างจะเหลือเวลาไม่มากแล้ว ต้นสะดุ้ง เขากลืนน้ำลายอย่างฝืดคอ หมายความว่ามันจะมาแทนที่ฉันจริงๆหรอ เงาคำรามตอบแทน ก้องกังวานไปทั่วห้อง ใช่ เพราะเจ้ามีบางอย่างที่เป็นของข้า เมื่อเงาก้าวออกมาจนมีรูปร่างสมบูรณ์ ร่างมันคล้ายต้นเกือบทั้งหมด แต่ผิวดำสนิท ตาเป็นรูโบลึก และยิ้มแสยะจนเห็นเหงือกดำๆ สิ่งที่ทำให้ต้นขนลุกยิ่งกว่าอะไร คือมันไม่มีเงา เงาของเงาหายไป เพราะมันไม่ใช่เงาอีกต่อไปแล้ว มันเดินเข้ามาหาเขาช้าๆ กึก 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 เสียงฝ่าเท้าหนักผิดปกติ เหมือนเดินด้วยกระดูกเพียวๆที่ขูดพื้น ต้นชี้ไปที่มันและตะโกนว่า นายต้องการอะไรจากฉันกันแน่ เงาหยุด ก้มต่ำ เหมือนคิดก่อนจะตอบด้วยเสียงกระซิบสั่นเหมือนลมพัดผ่านหลุมศพ คืนที่ขาด ให้ข้า ต้นสับสน หมายถึง ของที่ขาด หมายถึงหัวใจแบบที่มันบอกไว้ในตอนก่อนหน้านี้หรือเปล่า เงาสะบัดหน้าเร็วผิดมนุษย์ เสียงแตกผ้าก้องไป